อะไร
เพราะว่าคุณโจรกฤษณะ กับบุญนำเป็นคนคนเดียวกับข้าอัศนัย
ไม่จริง ไม่จริง
จะบ้าหรือเปล่า
ตกใจเป็นลิเกพรเทพเลย
ไม่เชื่อ
มันจะได้มีจังหวะ
มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
มันเป็นไปได้
ไม่เชื่อไม่จริง
ใช่
ไม่จริงไม่เชื่อ
มันเป็นไปไม่ได้เราจะใช้อันเดียวกันได้ยังไง
เฮ้ยคนละอัน สามคน
สามร่างเนี่ยมันสามารถปรากฏออกได้
อ๋อสามคน
ใช่พี่ไม่รวบรัดตัดใจความขนาดนั้นหรอก ฟังข้าเถิด
ไหนเจ้าจะพิสูจน์ยังไง
ข้าจะปรบมือเพียง3 ครั้งเท่านั้น แล้วจะให้บุญนำออกมาเจอวาสนาเธอเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ถ้าเธอไม่เชื่อ ฉันจะปรบมือ3 ครั้งแล้วร่างของฉันบุญนำจะออกมาหาวาสนาทันทีลองดู
ใครจะไปทำได้ ตัวอะไรเนี่ย
แล้วก่อนด้วย นี่เกิง
พี่
พี่บุญนำเหรอ
พระเอกวินเนอร์ไม่เกินหรอกน้องรักสาวอ่างทองน้องพี่
ว้าย อุ้ยนึกว่าแมลง
อุ๊ย
ฉันนึกว่าแมลงเกาะ
อีงามไส้
ตายแล้วฉันขอโทษฉันเห็นนึกว่าแมลงเกาะสิเป็นห่วง
แมงเหี้ยอะไรใหญ่ๆขนาดนั้น ตีตะขัดเลย
ที่เราไม่ต้องมาขอยากิน
พี่ระยะ
ตกเช้าไว้กูซื้อยาแก้อักเสบเลย
พี่จำวินเนอร์ไม่ได้เหรอ
วินเนอร์เปลี่ยนไป
อุ้ย
เดี๋ยววินเนอร์ไปจัดฟันใหม่หน่อยนะ
ฟันถี่ไม่ได้ พี่ชอบฟันห่างๆเดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะ
ฆ่าฉันให้ตายซะยังดีกว่า
มาทรมาน
เอาเป็นว่าอย่าตลกไอ้ขนุน
อะไรอ่ะ
เอาความจริงดิ
เลิกยังเนี่ย
ดูนะเธอดูเมื่อเธอคู่เป็นแค่มุก
อ่าฮะ
ฉันหลอกล่อเธอ
ถูก
ดูใจเธอเท่านั้น นั้นรอบนี้ฉันเอาจริง
จะเชื่อได้ไหมเนี่ยนั่นน่ะสิ พี่บุญนำ
เฮ้ย
จริงด้วย
บานัน
โอ้
พี่คิดถึงบานัน
โอ้โห โอ้โหนี่แต่ง
นานๆเดือนละครั้งจะเห็นหัวหน้าแพรวพราวแสงทองเนี่ย
อย่าขยันทำกูก็ขยันหึงด้วย
เกเรแสงเงินจะกอดแพรวพราวแสงทองไม่ใช่
โอ้แสงเงิน
เดี๋ยวก่อน
เหรอ
เกเร
ไอ้คุณโจกฤษณะ
นี่บานันบานัน
มึงน่ากลัวตั้งแต่มึงก้มแล้ว
อ๋อผิดเหรอ
หายน่ากลัวเหลือเกินกูไม่รู้พี่สาวกูไม่อยากเขายุ่งเลยเนี่ย
แหม
จำกลิ่นไม่ได้หรอ
ฮะ
จำกลิ่นไม่ได้หรอ
ปลาเค็มมาเหรอ
อุ้ยไอ้เบนมึงหาเพิ่งลำกองยาวมาด้วยเหรอ
ฟังนะ
หมายความว่ายังไงอะ
คุณโจรกฤษณะบุญนำเป็นคนคนเดียวกับฉันอัศนัย
จริงเหรอ
เอาแล้ว
แต่เพียงแค่ว่า
จ๊ะ
จริงๆจ้ะ
เรามีตัวตนแตกต่างกันเธอรู้ไหม
เลิกลิเกช่วยกูเก็บชุดนะ
ว่าร่างกายฉันเนี่ย ถ้าถอดแหวนวงนี้ขึ้นมานิ้วนางข้างขวา
ถอด อ่าฮะ
ฉันจะหายเป็นง่อยทันที
จริงเหรอ
อุ้ยจ้า
แต่ถ้าหากแม้นไอ้อีผู้ใดก็แล้วแต่ เอาแหวนวงนี้ไปสวมเล่นเขาจะกลายเป็นง่อยทันที
จริงเหรอ
จริงๆถ้าไม่เชื่อ ข้าจะสาธุสาธุ
กูไปกินก๋วยเตี๋ยว
และถอดแหวนวงนี้ออกทันที
ฉันเชื่อจ้ะ ฉันเชื่อ
ดี
มีตั้งหลายเสียงเธอเป็นเสียงเดียวอัทัดโอเดเลมันไม่สามารถดึงฉันได้
อุ้ยพี่เชื่อไหม เชื่อ
เอานะ อย่า
แต่ว่าพี่แพรวไม่เชื่อ พี่แพรวต้องลอง
เชื่อเชื่อ
พี่แพรวไม่เชื่อ
เราก็เชื่อ
เล่น
อะไรนะ
เชื่อ
เชื่อใช่ไหม
เชื่อ
ผม
โอเค
แล้ว
ลงตั้งแต่6 โมงเย็น
น่ารักมากสาธุสาธุสาธุ
เพียง ฮะ
ถอดแหวน
เฮ้ย เฮ้ย
เธอลองดู ฉันถอดแหวนแล้วเป็นไงฉันเป็นปกติแล้ว
ปกติ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เป็นไปได้สิ
Oh my god
เอาเป็นว่า เอา
อะไร
เธอของแบบเนี้ยเธอต้องลองใครสวมแหวนพวกนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นง่อยทันทีแต่เธอไม่ต้องกลัว
เป็นไง
ถ้าเธอเป็นปุ๊บฉันจะดึงออกให้เธอทันที เอานะ
ไม่ลองกูไม่ลอง
เธอลองอ่อน
ไม่ลองไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อ
มา เอา
กูเชื่อ
ประกาศบอกยายจุกอุ่นก๋วยเตี๋ยวให้กูได้แล้ว
มา ลองดู
ทำไมกูต้อง
ระนาดรัว
เอาแล้วเฮ้ยจะบอกนะองค์หญิงเป็นไงไม่
ฮะ
ปาก
อุ้ย
องค์หญิงเฮ้ยไม่ทักอย่าทักอย่าทักปล่อยไปเลย
เบี้ยวต้องปากเบี้ยว ต้องปากเบี้ยวด้วยต้องปากเบี้ยวต้องปากเบี้ยวด้วยปากเบี้ยวด้วย
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
โอ้ชัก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 
ปากเบี้ยวด้วย
ชักเอาไว้โอ้โห
ชักโอ้ยชักชัก
ชักชักชัก
โอ้
ชักชัก
โหโอ้
ชักชัก
ชัก
โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่มึงเดี๋ยว
ชัก
ถอดออก
เอานี่มานี่
โอ้ไม่ยอมไม่
เดี๋ยว
บอย
ยอมด้วยไม่
ยังชักอยู่ยังชัก
ถอดออก
ชักชัก
อยู่
อ๋อชักอยู่
ชัก
ไม่ยอมไม่
ชักอยู่
มานี่มานี่
ถอดด้วย
แหมไอ้บอย
ไม่ยอม
ชักมาทางนี้
เก็บแหวนพวกนี้
อะไร
คืนนี้กูให้สูงแหวนพวกนี้เลย
ทำไมอ่ะ
มึงไม่ดูเขาเล่นอ่ะกูต้องมาท้าให้ดูจังไรอีก แหม
เชื่อแล้วไหมคะเอาอีกไหม
เร็วจริงๆได้ก็ดีด
เอาอีกไหม
อะไรนะ
เอาอีกไหมสวมอีกไหม
พอแล้ว
อ้าว
แหมเขามีแต่เด้งเด้งเด้งหน้านี่เด้งหลังเด้งหน้าเลย
ทำไมอ่ะ อาถรรพ์มันรุนแรง
เธอเป็นคนแรกนะ ที่เป็นขนาดนี้ เขามีตำรับตำรารุ่นปู่ย่าตายายอยู่
จริงเหรอ
อันแน่ เอาแล้วถึงข่าวอีแป้งแล้ว มึงทำเขาไว้เยอะมึงทำ
มันนั่น
พี่เขาเป็นลิเกที่เพิ่งมา
หาหัวห
เริ่มแสดงรับเชิญกับเรา
น้าก่อน
บางอย่างมันอาจจะไม่ครบถ้วน อ่ะ ปาหนันจ๋า
จ๋าสิ
ใครชื่อปานันวะ
มึงอะ
อ้าวเหรอ
หลังหน้าบีบสิวแล้วเกินมึงอะ
เป็นตัวอย่างให้เขาดู
อะไร
ความเชื่อมันมีอยู่จริง หากแม้นไออีพูดใดก็แล้วแต่สวมแหวนวงนี้มันจะกลายเป็นง่อยเมื่อสักครู่มันอาจยังไม่ชัดมาก คราวนี้แล้วก็แปลกนะ ใส่คนที่สามเนี่ย
เอาแล้ว
เอามาพึกขึ้นหน้าเลย
อูซิต้า
ยังไงปาหนันก็ไม่เป็น
จริงเหรอ
ไม่เชื่อไม่เชื่อลองดูมา
อุ๊ย ฉันเชื่อฉันเชื่อแล้ว
เล็บสะอาดสุดมาเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงก็ไม่เป็น
เฮ้ย เฮ้ย
ปาหนันเมียฉัน
เฮ้ย
อ้าว
ยังไงก็ไม่เป็น
เฮ้ย
ตาย
ถอดออกเลยออก
กูเป็นง่อย
ไปทีเขาเป็นลิง
งามไส้ตีไปโขนสดเชียว
ใช่ เอาเถิด สองคนเขาได้สวมแล้ว
อ่ะฮะอ้าวพีรยา
พระองค์เพคะ ไอ้นู่นมันเล่นไปขนาดนั้นแล้วหม่อมฉันต้องเล่นยังไงเพคะ
อ้าวต้องตีลังกาแล้วล่ะ
แปลกนะ แปลกคนที่สี่เนี่ย เวลาสวมแล้วเนี่ย เป็นง่อยชอบกอดคน
เอาแล้วอย่ามากอดกูนะ
ก็ไม่เข้าใจว่ามีจริงไหม
เขาจ้างพระองค์มาเท่าไหร่เพคะ
ไม่พี่แค่รู้สึกได้เฉยๆว่ามันเป็นแบบนั้นทำไมเชื่อลองดู
เอาแล้ว
มา
ลองดูหรอเพคะ
เฮ้ย
เออ
กูก็อยู่ข้างๆทำไมไม่กอดกูบ้างวะ
ไม่ต้องเอาพระองค์ไม่ต้องเอาออกนะเพคะ
โอ้ยจริตเบาๆลูกเดี๋ยวตก
แหม วินเนอร์รอฉากสุดท้ายนะมึงยิ้มหน้าบานเลย
ไอ้หนูกอดอย่างเดียวลูกอย่าแอนลูก
พระองค์เพคะ ถ้าสวมอีกจะได้กอดแบบนั้นไหมเพคะ
อะไรนะ
ถ้าสวมอีกจะได้กอดแบบนั้นไหมเพคะ
ไม่ได้ไม่ได้ได้คนเดียวเดี๋ยวกูถามจริงมึงจำทางกับเลิงนกทาได้ไหมเนี่ย
เดียว
จำไม่ได้แล้วฮะ
ลงเครื่องมาวันแรกบอกว่า คุณซันครับ ผมจะกลับบ้านคิดถึงบ้านมากเลย2 วัน 3 วันแล้วที่ไม่อยู่นี่ ยังไม่เห็นไปหาไก่สักทีเลยเนี่ย
หาไก่ที่ไหนน้องหมูจะแดกหมูกระทะ
<laughs> เมื่อกี้ที่บอกว่า อยากจะหลิบเยอะและอยากตบเนี่ยไม่ใช่ใครนะ เรานั่นแหละบอย
อะไรอ่ะ
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับน้อง
ยังไงสิ
พี่รู้นะแฟนคลับเขาอยากรู้ว่าถามผมครับ
อะไร ทำไม
ไม่ได้เพคะ
งง
เอ้า
มันเอาไม่ออกเพคะพระองค์
อะไรนะ
มันเอาไม่ออก
พอแล้ว
อยู่ดีๆก็พูดกับกูแล้วก็หายจ้อยเชียวทิ้งกูซะงั้น
ทุกอย่าง
กูทำอะไรผิดเนี่ย
เห็นชัดแล้วใช่ไหมว่าเป็นคนคนเดียวกัน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เอาแล้ว พาไปดูหนังผี
กูไม่รู้จะพูดอะไรตรงนี้ ทั้งสามร่าง 3 รส
ยังไม่เลิกนะจ๊ะ
มาเล่นบทคนระแบบ
เลิกตี 4จ้ะแม่
มาได้ หญิงมาแอบ มานอนแนบ อย่านาย
ทั้งสามคู่ อยู่ครบ พระเอกวันลบเรื่องลา เกเรก็จะไม่ หนีหน้า ทักทายวันละทา ทักทาย
ขอบคุณ FC ที่มาวันนี้ ต่อเลยคุณพี่ สุดหล่อ
เดี๋ยวจุกอุ่นก๋วยเตี๋ยวให้กูหน่อยเร็ว หิว
แพลวพราวยิ้มพิงเพียงพอ น้องสัน แล้วก็ไม่ขอ แนงนาย
ลิเกเลิกหนอ ปิดจอแล้วเจ๊
นะจ๊ะ นะจ๊ะ
พูดถึงก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นะ
ทำไมอ่ะ
สำลักเลย วันนี้ขอ say
ถ้าหากน้องสันและดีขอเสียงประมือดังๆหน่อยเร็ว
goodbye วันนี้นะครับเราจะมีเงินที่บริจาคอย่างแน่นอนขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ร่วมทำบุญด้วยนะครับและแพรวซันนะครับร่วมทำบุญอีก
เย้ จ๋าจ้า
20,000 บาทครับเป็นกำลังใจกับพี่ทหารทุกคนนะครับ
หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนดแพรวพราว bye bye
เข็มนาฬิกากำหนดไม่ไป
จำใจงดหาเฮ
ง หาย
ลิเกเสียที
น้องสันละ bye bye
หมดเวลา
หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่
จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี
ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
แล้วมีโอกาสพบกัน บ๊ายบายบ๊ายบาย
แพรวพราว bye bye น้องสันละ bye bye ละแพรวพราว bye bye
ก่อนลุกออกจากที่นั่งนะ ฮะตรวจของ ท่านให้เรียบร้อยด้วยนะ เย้
ลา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 น้องสันขอลา
ลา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 
แพรวพราวน้องสันขอลา
สวัสดีครับ เย้
EP